Hello.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ปีเตอร์ก็มาตัดผมกันนะครับ ตัดกับช่างหนูดี ก็จะลองมาเปลี่ยนลุคดูว่าจะเปลี่ยนลุคก็จะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องแล้วมาดูกันนะครับว่าตอนตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
That's just who we are, and we are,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  we are the crazy kids, them crazy, them crazy kids, and we are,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  we are the crazy kids. We are the, we are the crazy people.
โอเค เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างปีเตอร์
ก็รู้สึกแปลกครับ เพราะไม่เคยตัดผมลุคนี้เลย <laughs> อ๋อ แล้วก็ฝากติดตามผลงานผมนะครับ หนึ่งในสิบสอง Smart Boy แล้วก็ช่องเจ็ดกาลครั้งหนึ่งในหัวใจเธอครับ
โอเคค่ะ ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะคะ และใครที่อยากหล่อแบบน้องมาที่นี่ได้เลยค่ะ Phoenix at One
บ๊ายบาย
Say no, I'm no hoochie. Yo, homegirl hating. I say who she catch it, don't give two whats. I came to start that rock guts, and you wanna party with us, 'cause we crazy.